นี่ก็คือเหตุการณ์จริง
สวัสดีครับสถานีตำรวจภูธรเสลภูมิผมดาบตำรวจนิธิรับสายครับ
คนแสดงตัวจริงๆตัวเป็นๆเมื่อชายวิกลจริตโทรเข้า
ฮัลโหล
สถานีตำรวจภูธร
ซื้อหมดแล้วซื้อหมดแล้วซื้อทั้งกางเกงในซื้อทั้งหมากซื้อทั้งพลูทั้ง ปูนแดงเอาให้หมดแล้วอ่ะเดี๋ยวจะไปส่ง ฮะ ซื้ออะไรอีก ฮะ กรรไกรหนีบหมากอีก <laughs> ซื้อหมดซื้อหมดซื้ออุปกรณ์ครบหมดแล้ว เออจะไปส่งที่ โคราชนั่นแหละราชสีมานั่นแหละแต่ว่าเซเว่นใช่ไหม ให้ไปส่งที่ไหน ให้ไปส่งที่ไหน มีเบอร์ XL เอาไหม เออ พอดี เออ ฮะ อะไรนะ ไหลได้ยินได้ยินชัดเจนครับ ได้ยินได้ยินได้ยิน เออ แล้วจะ ก็บอกว่าได้ยินเดี๋ยวจะส่งไป แล้วโทรมาอีกทำไม ฮะ XL ใส่ XL พอดีพอดี ได้ยินครับได้ยินครับเอาแค่นี้แหละครับอย่าเพิ่งโทรมากวนเลยนะครับ นะ เจ็บหลังปวดเอวอีก <laughs> นะเอาแค่นี้แหละครับเดี๋ยว สบายใจหรือยัง ฮะ อันนี้ครั้งที่ไหนนะครั้งที่7ครั้งที่8ใช่ไหมที่โทรมาเนี่ย สบายใจแล้วหรือยัง โอเคนะสบายใจแล้วนะ เอา <laughs> วันนี้แหละจะส่งเคอรี่ไปให้ ครบครบครบทั้งหมีบทั้งหมาบอะไรเต็มเยอะแยะเลยใส่กล่องเคอรี่เรียบร้อยแล้ว นะ โอเคตามใจตามสบายนะสบายใจแล้วใช่ไหม ได้ยินชัดเจน กินข้าวยังไม่ได้กินเลย ฮะยังไม่ได้กิน แกงอะไรแกงเนื้อนะ กินแกงเนื้อเออ ฮัลโหล <laughs> เออเอาแค่นี้แหละไป หนักแล้วหนักแล้ว